สี่ประตูคันนี้นะคะ เป็นตัว 2.4 High นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ รถปี 2021 คันนี้เลขไมล์แค่ 79,000 เองราคาเปิดอยู่ที่ 679,000 นะคะ คันนี้ตรวจเกรดนะคะ รถinspector มาตรวจเนี่ย ได้เกรด 5 ดาวนะคะ เป็นรถเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วที่สำคัญไมล์แท้ด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถสีดำนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะ เป็นยางของกู๊ดเยียนะคะ ขอบยาง 265 60 R18 นะ คันนี้ได้ยางปี 23 นะคะ ในได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะสำหรับคนขับนะคะ เป็นตัว push start แล้วนะคะพวงมาลัย multifunction เลขไมล์คันนี้ 79,000นะคะ เป็นจอกลางสัมผัสนะคะ มีกล้องถอยให้เกียร์ออโต้นะคะ Eco Mode Power Mode มีนะคะ เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ สวยๆเลยนะคะ แอร์หลังให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะเบาะด้านหลังยังสวยอยู่เลยนะคะ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ พี่ๆบ้างนะคะ สติกเกอร์ Superflex Prerunner นะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะคะ แล้วก็กล้องถอยนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ติดมาจากรถเลยนะคะ ก็ใครที่อยากเข้ามาดูรถนะคะ รถเป็นสีดำเนาะใครเข้ามาดูก็อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะทั่วไปเนาะแต่ว่าเราจะเก็บงานให้นะคะ รถจอดอยู่ที่เพชรเกษม 77 กรุงเทพนะคะ ถ้าซื้อเงินสดไม่บวกแวตเพิ่มแล้วจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนเดิม ใครสนใจโทรด่วนหาเบียร์ได้เลยนะคะ รถสวยค่ะ